เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ผัดนูดเดิลของหนิงเดี๋ยวหนิงจะเอาไปฝากเพื่อนฝรั่งนะคะเดี๋ยวมีทอดไก่กรอบด้วยเนาะเดี๋ยวขอราดก่อนนะคะนี่เพิ่งทอดผัดเสร็จๆเลยค่ะเนี่ยเสร็จใหม่ๆเลยค่ะนี่ ราดไก่กรอบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะห่อแล้วก็เดินเอาไปให้เพื่อนนะคะพอดีเพื่อนฝรั่งนะคะใจดีเอาหนังหมูให้หนิงค่ะพอดีเขามี ร้านไส้กรอกร้านบราสวดเนาะแล้วเขาบอกว่านี่ผมมีหนิงถามหาเนาะถามหาซื้อนะคะเดี๋ยวห่อก่อนนี่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอดีเพื่อนฝรั่งนะคะที่เรารู้จักกันมานานแล้วนะคะแต่เขามีร้านไส้กรอกเขาทำเองนะคะซึ่งหนิงเคยบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพามาซื้อแล้วก็มาปิ้งย่างกันเนาะแล้วก็เนี้ยนะคะเขาเอาหนังหมูให้หนิงหนิงก็เลย เกรงใจเขานะคะจะให้เฉยๆแล้วแบบ เราก็นี่ผัดนี่ให้เลย <laughs> พอดีเขาเคยทานผัดเส้นของหนิงนะคะแล้วเขาก็ชอบนะคะหนิงก็นึกเดี๋ยวจะผัด ไปฝากเขาแล้วก่อนเนาะแล้วกันนะคะก็เกรงใจถ้าให้มาเฉยๆเนาะเขาไม่เอาตังค์นะคะก็คือเอาไปเลยผมไม่เอาตังค์ไม่เอาตังค์นะคะอุ้ยหนังหมูแบบเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเดินไป ที่ร้านเพื่อนฝรั่งนะคะแล้วก็ไปเอาหนังหมูกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเลยไปเดินเที่ยวตลาดที่ในเมืองของหนิงนะคะไปกันเถอะ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนนะคะไปกันเถอะโอ้นี่ได้มาแล้วค่ะนี่ก็คือร้านของเพื่อนนะคะเป็นร้านบราสวดเนาะ หนิงนึกว่าเขาไม่อยู่เมื่อกี้นี่ทุกคน <laughs> หนังหมูค่ะเมื่อกี้ร้านเขาปิดเนาะปิดช่วงเที่ยงนะคะหนิงก็นึกว่าเฮ้ยร้านปิดแล้วเหรออุตส่าห์ทำผัดนูเดิลมากลัวมันจะเย็นนะคะก็เลยเดินไปกดกริ่ง บ้านอ๋อลูกชายลงมาหนิงไม่เคยเห็นหน้าลูกชายเขาเนาะนี่ก็เฮ้ยใช่บ้านหรือเปล่า ก็เลยคุยกันก็เลยเขาอยู่นะคะเขาทำงานอยู่ข้างในก็เลยเดินนี่ได้หนังหมูมาแล้วค่ะเดี๋ยวหนิงจะเดินพาทุกคนไปเที่ยวตลาดในเมืองหนิงเนาะไปนี่ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะคะทุกคน นี่หนิงแต่งงานอยู่นี่แหละค่ะ นู่นก็ตลาดนะคะตลาดคนเยอะมากร้านดอกไม้ค่ะทุกคน ดอกไม้ อุ้ยพอดีเลยซื้อดอกไม้ไป นี่ก็ขายแค่50 เซนนะคะ สวยจังเลย โอ้ค่ะดอกไม้เยอะแยะเลย โอ้ ยสวยจังเลยดอกนี้ก็สวย ชื่น มีช่อดอกไม้เลยนะคะทุกคน นี่ก็ตรงนั้นอีกหนึ่งร้านแล้วก็นู่นอีกหนึ่งร้านค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคนนี่แหละตลาดเมืองหนิงใหญ่มากจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะคะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วมาถึงก็พักยก <laughs> นิดหนึ่ง โอ้ยจิบกาแฟ อากาศเย็นมากอากาศ เดินไปเนี่ยลมพัดแบบโอ้ย6 องศานะคะวันนี้แล้วก็ ลมอากาศเย็นลมทุกวันเลยทำไม ตอนแรกนึกว่าจะอุ่นขึ้น อุ่นแค่2 วันไม่กี่วัน เฮ้ยทุกคน เมืองไทยส่งความร้อนมาหน่อยค่ะนี่ทุกคน มาถึงแล้วหนิงก็เดี๋ยวกระดาษกระบังหนิงได้เค้กมาด้วยนะคะ ซื้อเค้กมาด้วยนะเดี๋ยวเอาเค้กให้ดูหรือเอาหนังหมูให้ดูก่อน อันนี้เป็นอุ้ย ช็อกโกแลตโดน เปื้อนนิดนึง คุณสามีนายช่างใหญ่เธอชอบมากเลยนะคะนี่ ช็อกโกแลต <laughs> แล้วก็มีพุดดิ้งนะคะตรงกลาง น้องหนิงก็ชอบด้วยนะคะ <laughs> ก็ที่จริงก็อบเค้กไปวันก่อนเนาะอบเค้กลูกเกด แต่เธอกลับมาเธอชอบนะคะนายช่างนะเธอชอบดื่มกาแฟแล้วก็มีเค้กเนาะคนคะตลาดหนิงอ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะหนิง ถ่ายไปให้ชมก็มีแค่ร้านดอกไม้แล้วก็ร้านขายน้ำผึ้ง แล้วก็ร้านขายไส้กรอกนะคะไส้กรอกย่างแล้วก็มีร้านอีกร้านหนึ่งก็คงจะเป็น พวกวัวสที่เป็นไส้กรอกที่ทานกับขนมปังอาหารเช้าอาหารเย็นอะไรเนี่ยนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยค่ะคนเยอะมากประมาณ 200,000 ท่าน 2-3 คนน่ะที่เห็นอยู่ตรงนั้นเมืองนี้อ่ะเงียบสงบนะคะสำหรับตลาดเนี่ย น่าสงสารเขาจังไม่มีเพื่อนเล่นแบบว่าคนก็น้อย แต่ถ้ามีงานเทศกาลแบบว่าไวนักเนาะตลาดคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะคะคนจากเมืองอื่นก็จะมาแล้วคนก็เยอะ เวลาดื่มเวลาอะไรคนเยอะ ตอนนั้นอุ้ยมาดูหนังหมูเว้ย นี่ค่ะเพื่อนให้มา เพื่อนฝรั่งให้มาหนังหมูเยอะเลยค่ะทุกคน นี่ก็ตามหาว่าอยากจะทำ แคบหมูนะคะก็เลยมีครั้งหนึ่งไปปาร์ตี้งานวันเกิดก็เลยถามโอลาฟนะคะเขาชื่อโอลาฟเนาะ เขาก็เลยบอกว่า นี่คุณฉันจะหาซื้อหนังหมูที่ไหนอะไรเงี้ยไส้หมูอะไรที่ไหนหนังหมูเขาก็เลยบอกโอ้ยร้านผมมีแบบว่าเขาทำบลาสวดเขาทำพวกไส้กรอกหลากหลายชนิดแล้วเขาก็ขายหมูด้วยนะคะเขาก็ พอหั่นหมูออกเสร็จเขาก็หนังเนี่ยเยอะเลยเขาเลยบอกที่ร้านผมมีเดี๋ยวผมเอาให้ว่างั้นอู้ เอาให้เหรอ คนนี้ก็เลยว่าฉันซื้อได้ไหม <laughs> แต่เพื่อนเขาบอกว่าไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เงินเอาไปเลยเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยหนิงก็เกรงใจมากๆเลยแต่หนิงก็เลยวันนี้ก็เลยทำ ผัดนูเดิลนะคะผัดเส้น ราดไก่ทอดกรอบเนาะเอาไปให้เขาเป็นอาหารเที่ยงนะคะพอดีหนิงไปที่ร้านแล้วร้านเขาปิด ก็เราก็เลยอู้เรามาช้าไปหรือเปล่าแต่ทำไมปิดเร็วจังปกติก็ปิด6 โมงเย็นเนาะ ก็มันบ่ายโมงนะคะ ก็เลยพอดีเขาพักช่วงตอนบ่ายแล้วเขาจะมาเปิดอีกทีนึงนะคะหนิงก็เลยเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปกดออด บ้านเขาหนิงก็ไม่เคยไปกดออดบ้านเขาสักทีเนาะเขาก็เลย มีผู้ชายคนหนึ่งลงมาก็เลยมองหน้ากันเฮ้ยใครเนี่ยไม่เคยเจอ <laughs> เป็นลูกชายของโอลาฟนะคะก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ หนิงก็มองหน้าแต่เขาน่ารักดีนะคะเขาก็ว่า ว่าพ่อผมอยู่บนบ้านว่างั้น ไปเอามานี่ก็เลยบอกเขาว่านี่ฉันผัดเส้นมาให้เขาบอกว่าพ่อผมสั่งใช่ไหมอะไรเงี้ยคือสั่งซื้อเขานึกว่าหนิงขายนะคะหนิงก็เลยบอกไม่ใช่ฉันเอามาให้แบบว่าพ่อคุณจะเอาหนังหมูให้อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบหนิงก็ถามคุณเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมครับครับเข้าใจ <laughs> น่ารักดีนะคะ หนิงก็เลยบอกว่าทานให้อร่อยนะคะหนิงก็เลยเดินไปหาพ่อเขาเพราะว่าเขาก็อยู่ตรงอีกส่วนหนึ่งของบ้านนะคะเป็นมีร้านมีข้างหลังที่ใช้ทำไส้กรอกอะไรเนาะ ก็เดินเปิดประตูเข้าไปนะคะก็เลยโอลาฟก็เลยมาฮัลโหลเขาก็เลยขอบคุณนะคะหนิงก็เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะทุกคนโอ้ยพูดยาว <laughs> ขาวโต๊ะหนิงก็ขาว อุ้ยนี่หนังหมูค่ะ ชึบซูมซูมซูม ซูมอะไรมีมือบังโอ้บังบังบังจะเห็นโอ้นี่ หนังหมู นี่ค่ะ เยอะเลยทุกคนดูนี่เป็นถุงเลย เป็นถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ทั้งตัวหมูเลยไหมเนี่ยอุ้ยแบบว่าเอามันออกเรียบร้อยนะคะนี่ มันออกเรียบร้อยสามารถแบบต้มแล้ว อุ้ยกากหมูได้กินกากหมูแล้วบาทเนี่ย <laughs> อุ้ยน่ารักจังกินกากหมูเสียดกากหมูเราจะมาทำกากหมูกันนะฮะ ดูเยอะมากเลย <laughs> ทุกคนนี่ก็ซื้อดอกไม้มาด้วยเนาะดูหนังหมูแค่นี้นะ โอเคค่ะไปดูดอกไม้หนึ่งดีกว่าเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาดอกไม้มาให้ชมกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> หนังหมูแล้วก็เอาดอกไม้มาโชว์ค่ะทีนี้โอ้ยซื้อดอกไม้มาดูสวยงามมากเลยตอนนี้ทุกคนหนิงก็ชอบ หนิงชอบมากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยหอม หอมคล้ายๆดอกอะไรนะ ดอกกุหลาบหอมคล้ายดอกกุหลาบเลยค่ะนี่มีอยู่3สีที่หนิงซื้อมาถ้าเอามาเรียงกันเป็นพุ่มนะจะสวยมากๆเลยนะคะนี่ สีม่วงอันเนี้ยหนิงว่าเหมือนเนาะ มองไปไกลๆเหมือนผีเสื้อเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม เนาะ นี่หนิงซื้อมา3สีนะคะแล้วก็จะมีสีเหลืองด้วยนะคะ สวยงาม เดี๋ยวไปจัดให้เป็นมุมเป็นมุมสวยๆเนาะแล้วก็มีดอกนี่ Gänseblümchen ที่ทุกคนเห็นในสวนนะคะที่หนิงเอาให้ชมเนาะที่เป็นดอกสีขาวๆที่เกิดตามหญ้านะคะเนี่ยอยู่ร้านเขามีขายนะคะแต่ว่าพันธุ์นี้ ชนิดนี้จะมีดอกที่หนากว่าเนาะนี่เห็นไหม เห็นไหมคะนี่ มีดอกที่หนากว่านะคะ แล้วก็เนี้ยเป็นสีออกชมพูนะคะทุกคนนี่ สวยดีนะสวยเนาะสวยจังเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะหนิงก็ซื้อมาต้นเล็กเนี่ย9ต้นนะคะแล้วก็กับต้นเนี้ยถือมาแค่นี้ หนักแล้วถือมาจากเดินมาจากนู่นนะคะก็ กล้ามแขนขึ้น <laughs> ออกกำลังกาย โอเคค่ะทุกคนยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาติดตามแล้วก็รับชม T Ning in Germany นะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าทีหนิงจะพาทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่เอาวีดาเซนแล้วก็เราจะเอาดอกไม้เรานี้ไปลงสวนสวยๆกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ